หาลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องสิได้บ่ได้สิถือบ่ถือสิหมันบ่หมันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่
เห็นอยู่
หูมันทางใด
ค่อยไป แล้วบอก นี่พี่น้อง
น่า
เห็นแล้ว
ฝีมืออีดีพี่น้องเอ้ย
ตัวหนึ่งแต้ม
พี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอา
เอา
อีหยังวะ
อีหยัง
ถุงยางกินเบ็ดก็เป็นติ โอ้ยตาย
พี่น้องในเบื้องนั่นเถอะ
นี่ว่าถุงยางพ่อได้เว้าดอกพี่น้องขึ้นมาแล้วโอ้โห สวัสดีครับผมว่าปุ้ยกับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีสานสตอรี่เด้อพี่น้องเอ้ยพ่อแม่วันศิลป์ครับตอนสีแรงๆครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้องครับมาหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า มาพี่น้อง แม่วันศิลป์ว่าเห็นหูปลาไหล
อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้
เลยส่วนในปุ๋ยมานั่นใส่เบ็ดมื้อนี้
นี่เบ็ด
แม่นหยังสิให้
ลง เออไปใส่กันลงมาก่อน
ใส่ติไอ้ปุ๋ยใส่บ่
กัน ไปใส่ก็ได้
คือใส่ใส่กัน
ใส่กัน
เนาะ
เด็กสิแล้วไว้มันคำพี่น้องหาลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องสิได้บ่ได้สิถือบ่ถือสิหมันบ่หมันเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ใส่กันเดี๋ยว
ใส่หูมันอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นั่นแม่เลี้ยวไปเห็นจำบ่ำ
แม่นหมดบ่น่ะ
แม่นหมด
ก็ตัวคืออยู่เลิก
นั่นนั่นแม่น
แต่ตัวความงามแต่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยนี่เด้หูหนึงไหม
ไป
แม่นบ่พี่น้อง
โอ้ยมันบ่อยู่
ติยับลงไปเลิกแล้วบ่
มันยับไปแล้วปุ่นมันสิอยู่หูปุ่น คันมันบ่กินเบ็ดกะสิ
กินขี้กระเดียน
แทงเอา
ก็ตัว แน่นอนเด้อ
ลายโหด หมดน่ารัก
อ่ะ โอ้ยมองสิบ่กินปลาไหล มันว่าใส่หัวก็
มันของกัน
ดีพ่อฟังอยู่นั่นล่ะ
เอาแม่นยังเอานี่ออกในเปียงคือโตดู
เอาเป็นหยังไว้แต่เตะดินก็ได้ดอก
ติมันอ่อนอยู่ติ
นี่มาคอยที่หันแนวแข็งๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องหาหูข้าวเดียวครับ
ใส่ดอก
แม่นบ่ลงไป
มันลงไปนิดเดียวเพราะว่ามันสิตมลม บ่รู้ว่าทิศทางมันสิไปทางใด นั่นคือหูใหญ่แท้วะ
ใส่ แม่นบ่
แม่น
อ่ะใส่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วพี่น้องเจ้าหูนไปทางใด
เอาไว้ปากหลุมนั่นล่ะ
นี่พี่น้องหูหนึ่ง นี่ อ่ะนี่หูหนึ่งพี่น้อง
เฮ้ย
เห็นบ่
เห็นอยู่
หูนไปทางใด
ค่อยๆไป อย่าบอก น้อง ลึกอยู่นะ
นี่หูหนึ่ง
กินนะ กินเด้อกินเด้อ
พี่เกี่ยวไปพี่
โอ้อันนี้มันไปอัดหูโพโล ไปบ่รอด
หมุนไปทางไหนบุพี่น้องเลย นี่บ่
โตสำคัญเหมือดหน่อยปุ้ยเนาะ
โอ้ลงไปหัน ทำลูกแม่เดียวยังวะ
คิดว่า
หมุนทางไหน โอ้เอออันนั้นคุณ หมุนอันละ ว่าละ เดี๋ยวจักหลังเหรอ
มันมีหมดเจ็ดหลัง
ทั้งสุดท้ายไป
บ่ปุ้ย ท่านสุดท้าย
อ่ะ
ข้างหมอรัดแล้วเด้อ
เอาย่ามันถือกมันเป็นไหนฮะนี่
ข้างหมอรัดเลยพะนะ
ฮะ
ข้างหมอรัดเลย
บ่แม่นย่ามันถือกนี่มันขึ้นมาถือกสิ
มันก็ถือในเบ็ดเท่ากับดึงเอา ดึงข้าเบ็ดนี่แหละ ข้างหมอรัดรถ
<laughs>
เอาไปให้แม่ยายต่อโลดกันได้มื้ออื่นอย่าบ่อยู่อย่าไปสุรินทร์
โอ้เออ
โอ้จ้าจ้า
กันได้เด้
เออเออ
อีประตูแย่น้ำเด้อ
ปุ๊บ โอเค
ว่ามันแพงเอาแหม
บัวใส่เบ็ดเอา
บ่ได้แพงใส่เบ็ด
โอ้
บ่พลาด
นี่เงี้ยมัน
ขี้ไก่เดียนนี่ล่ะ บ่พลาดบ่พลาดบ่ได้น้อยก็ได้ตัวสองตัวได้แท้ละ
ได้อ้อมได้หยังเลื่อนละ
ไปให้แม่ยายต่อโลด
โอเค
ได้อยู่ดอก
ผัวจะเป็นผู้ไทยอ่ะ
โอ้ยข่อยใส่บ่หมาน
หัวบ่หมานบ่หมาน
เมียอัดไทยจังไหนอัดคลิปเขาก็สิว่าตัว
แล้วบ่หมานแล้วบ่หมาน
เอา บ่หมานบ่หมาน
แล้วเฮ็ดบาปบ่ขึ้น
<laughs> ไปแล้วพี่น้องเจ้าของเราไปแล้ว
เอา ให้สน
ถ้าบอกหยอกคือดอกพี่น้องก็ใส่กับบ่หมานอีกทีแล้วว่า
แล้วว่าคือบ่ให้ผัวใส่เขาสิด่า เขาสิด่านั่น หลานเล่า ไอ้ปุ้ยล่ะหลานเล่า
<laughs> เราย่านนั่นคนด่าหลานเราติ
เราย่านคนด่าหลานเล่าอย่าด่าเล่าต่อพี่น้อง
ลึงแล้วล่ะติ เอากูมาใส่หม้องนี้
เอามันขึ้นมา
พี่ไหม
นี่แม่เจ้าหู้หนึ่ง หู้นั้นเป็นหยังมันอยู่ตื่น
บ่มันอยู่ใกล้กันแน่ยังบ่ได้ลงลึก
เดี๋ยว
แม่น
มันได้ลงมาเลย
เอาคัน
มันอาจจะหู้เดียวกัน
นี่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 ไก่นี่ไง
<laughs>
ไอ้ตาเราว่าอั่นเราสิไปธุระไปให้ยายหูเด้อพุ่นน่ะ
บ่ทันได้อยู่
ทันได้อยู่
แล้วว่ากันได้ แล้วก็ว่าจังเสีย
แม่นบ่นั่นเด้นั่นเด้เอาย้อนลง
นั่นน่ะ ย้อนยุบยุบไปพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ถือกิน
ที่ทางไหนล่ะหู
ว่าหั่นล่ะเดี๋ยวมันก็แล่นขึ้นมา
ที่
อ๋อ
เอา
มันจะขึ้นมาไวเลย
มันขึ้นมานำอยู่
แน่นโพด แต่พี่พ่อน้องเรียนโกนอยู่นี่แล้ว
เป็นหยังจังบ่ค่อย
เดี๋ยวมันตื่น เอาออกตัวที พี่น้องที่มันแง่เขาหรือพี่ยันออก
เดี๋ยวท่านได้เห็นหูมันอยู่ ดึงสองอันแล้วพี่
มันโฟมตีงพี่น้อง
ดึงสองอันแล้วพี่น้อง อันนั้นก็ดึง
เอาแล้วตีงแล้วพี่น้องตีงแล้วตีง
กำลังกิน บ่ได้ยินดอกโหโลด มันบ่มีหูนอกจากมันใหญ่แล้ว
ติงเสียกติงพี่น้อง
มันจังสิมีหู
นั่น ติงแล้วพี่น้องนั่น
เอาเข้าไปกินแล้ว
กินไปอัน
นี่อันนี้
นั้นนึงครับ อันนี้กำลังกินคักเลย
มันกินโลดมันได้ดึงลงไปคักเด้ ดึงลงไปเลย กระตุกมันโลด
กินบ่นั่นพี่น้อง
คิดว่าอยู่
ท่านได้กิน
อ๋อว่าฉันกินอีหลีพี่น้อง ขี้ไก่เดียนเหมือดนั่น
เปลี่ยนเงียไหม
เอามาเห็นไหมอยู่ทางคน
ใช่
ลงนี่กินแล้ว
เอาลองมือกันนะพี่น้องเลย
เนี่ย กินแล้ว
ไต่ไฟเลยพี่น้องเลย
ดึงเลยพี่น้อง ดึงแล้ว
น้ำบกน้ำบกน้ำบก
อันยับลงไป
ตกน้ำเลยแล้วๆสิพี่น้อง
เอา
เอา
ไผ
หมา
ตัวใด
จัก ลงมาหยังไป
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
จะรุดเนาะ จงน้ำระเบียง
เอาลงไปอีก ให้พี่น้องมัน ขึ้นมาเรื่อยๆ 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 เรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง
ค่อยดึงก็
เรื่อยๆพี่น้อง
น่า
ได้แล้ว หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม
ฝีมืออีหลีพี่น้องเอ้ย
ตัวงาม
เนี่ย งามเลยพี่น้องเอ้ยพันเลย
สวยๆ
โอ้
เดี๋ยวใส่อีก
ใส่อีกพี่น้องใส่อีก
เอาตัวนี้ไว้ให้ติดกูเลย
กูเลย
กูเลยปะ
กูเลยเดี๋ยวยังเข้าได้แล้ว
เอ้าพี่น้อง มาอันนี้บัดนี้ อันนี้คือจั่งสิดึงนี่หลายปุ้ย
งานบ่เอาวางไว้ก่อน มันสิบ่ยุ่งติ
ฮะ เกี่ยวจั่งซี้ก็ได้ตะจั่งใด โตไผโตมันไหม สิได้บ่
เอาอันนั้นออกทางนอกเอาออกทางนอกมันสิลงไป
เนี่ย อ๋อ
ลุ้นอีกพี่น้อง
จั่งใดก็ได้ตัดอยู่นี่ อันนี้ก็จั่งมันดึงนี่
กระตุกมึงนะกระตุกไป
บ่ นั่น
เอาละลุ้นอีกพี่น้องเอ้ยหลังที่สอง
ดึงแล้ว โอ้ เพิ่นไปทางเพิ่นไป
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย หลังที่สองพี่น้อง
ดึงกัน
ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอา
เอา
อีหยังวะ
อีหยัง
ถุงยางกินเบ็ดก็เป็นติ โอ้ยตาย โอ้ย
เอา เป็นจั่งซั้นเด้อปุ้ย
มันวิน
มันวินล่ะ
อ้าว
ตาย
ถุงยางกินเบ็ดพี่น้องเอ้ย
มันตาย
มาอ่อนซ้อนซาดแต่น้องก็เคยเห็นนี่ล่ะถุงยางกินเบ็ด
มันดึงลงไปของเบ็ดเพราะว่ามันดึงตุยลุยตุยลุยลงไปอยู่เด้
โอ้ย อ่อนซ้อนซาดถุงยางก็กินเบ็ดเป็น
ไอ้ปุ้ยหูใหญ่อยู่เด้คือมันหูถุงยาง
เฮ้ยหูบักเลิกนึง ถุงยางนี่เห็นมันดึงหลุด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 อยู่เนาะ
โอ้หูใหญ่อยู่เด้ตัวนี้ หูไหน
เนี่ยเอาใส่ไว้ใส่ไว้ไหม
หูไหน
จะไปจกมัน
ใส่ไว้จั่งใดมัน นั่นล่ะ
ใส่ไว้ โว้ย
เอาคือไปปอดพุ่นน่ะปุ้ย
นี่ตัวเดียวกัน
หันให้กับตัวนั้นน่ะ
มันไปหากัน ตัวเดียวกันเอาแต่เงินแต่ถุงยางกินเบ็ดก็เป็น
เอาหูไหมหูไหม
ไป
บ่เป็นหยัง ย่านละวานว่าแม่นนั่นแทงเอาพะนะ เดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิมาแทงคือเก่าละย่า แทงแล้วก็ได้แล้วก็ไปให้เลา
มาถุงยางกินเบ็ดพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนสาดด้วยเนาะ
งาม มันกินนั่นน่ะล่ะมันดึงลงไป
เห็นมันดึงอยู่เนาะ
เมาก็แย่งไฟให้ได้ไหมเนาะ
หยุดหยุดหยุดอยู่
เห็นมันดึงอยู่
อ่อนซ้อนสาดแต่ทุกอย่างกินเบ็ดพี่น้องเอ้ย
ดึงขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆ
ว่าเป็นหัวปลาไหล แต่มันถุงยาง
เดี๋ยวอันนั้นคือน้ำเต็มพอหล่อคือจังมันกิน
เอาหูไหม มันได้กิน
กิน <laughs> ทุกอย่าง
โอ้ยว่าถุงยางกินเบ็ดอย่างเดียวอยู่
ไปอย่าไปเฮา
มีหูไหมบ่
นี่ตัว เอาเบิ่งอันพุ่นกันน่ะมันเป็นสีดึงๆแต่ที่แรก
นี่เด้หูหนึ่ง
ใส่
นั่น
นั่นเป็นได
เดี๋ยวใส่หูนี้ก่อน
ปกติบ่ ได้
นั่นละ
โอ้จริงด้วย
เอาสีตัวไปยัง ไม่แข็งมันว่าไปน้ำหู
ไป ว่าแต่ไปเลิกดอกเดี๋ยวเราจะถือกิน ไปอยู่หม่องนานานี่เราบ่กล้าลงไปลึก
ใต้น้ำสิอ๋อ ดวงนี้เป็นได้ดวงนี้
เบิ่งนะดวงนี้กัน คือน้ำเต็มมาลอย เป็นได้
ตึงบ่ท่านได้กิน
นั่นน่ะกินแล้ว
เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นลุ้นกันถุงยางอีกวะ
ถุงยางอยู่
ไปมาทางพี่
อยู่หันละ
เอาถุงยางกินเบ็ดดีกว่าพี่น้องเอ้ย ลุ้นอีกเลยพี่น้องเด้อพี่น้อง
นี่ละ
เราเปิดไฟให้พี่น้องเบิ่งอีกกัน
ตัวที่สอง
มีถุงตัวที่สองมาสู่เลย แต่ละมองเปิดไฟพี่น้องเออนั่น
โอ้ ขึ้นมาเรื่อยๆวะ
เอา โอ้ย <laughs> มาเงินมางอถุงยางกินเบ็ด ไม่น่าเชื่อเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ต้องเสียแล้วเพราะว่ามีผู้ใดลงไปมุดไปคอแต่ละถุงยาง
ตอนที่แรกไอ้ปุ๋ยให้พี่น้องเบิ่งบ่คัน
เบิ่งก็หยุดหยุดอยู่
ว่ามันนั่น ว่ามันดึงไหม
แม่นช่วงก็ติงงองแงงองแงงอยู่เนาะ
ติ พี่น้องได้เบิ่งย้อนเถอะ
มีว่าถุงยางพอได้เว้าดอกพี่น้องขึ้นมาแล้วโอ้โห ดีเข้าตาคน นานเอาวางลงกัน หลุดบ่ เหยียบไม่หลุดพี่น้องเลย
ไปเอา
ไป
ไปใส่กุ
สองตัวพี่น้อง โอ้ถุงยางกินเวียดเงินตะหมองนี่แล้ว
ตัวซ้ำกัน
มันจะคลองกันหรือวะเบ็ดคลองบ่
ตัวซ้ำกันเลยเนาะ ว่าบ่
ขอดไว้เบียงเบ็ดไหม ขอดโฟมไหม จีมือไหม มัด ขอดนี่
เด้ทางนี้เด้
มันได้ขอด
เฮ็ดจั่งใด
นี่พี่น้องสองตัว ร่วมงามนะ กินอีกไป ของทุ่งยางกินเบ็ดอ่ะ
คือผู้ใส่นี่แหละพี่น้อง
ไปเบิ่งอีกกันนะ
อันนี้เป็นไดนี่อันนี้คือเป็น
เอาเงี้ยลงมาหันนี่ตัว
บ้า
อีหลี เงี้ยลงมาหันเดี๋ยวเพิ่งดึงขึ้น
ว่าเป็นหยัง ลงมาหันใส่เด่น นั่นเห็นบ่
กินมาเลย
ลงมาหันบ่ เห็นบ่
วิน
บินจังหยังนี่แหม่
อ๋อไม่ใช่มีไฟว่าเดี๋ยว <laughs> ทำค่านี่แหละพี่น้องเลย
เอ้า มันมีสองเที่ยแล้วดิ
ถุงยางกินเบ็ด
บ่พี่ทุ่งยางกินเบ็ดน่ะ คนละมอง มันกินหมดสุดหลังอยู่ที่พี่น้อง
จักเบิ่งไปเรื่อยๆเฮา
เดี๋ยว
แทบจะไม่น่าเชื่อพี่น้องเลย
คลิปนี้มีห้า
ถุงยางกินเบ็ด
ดึง
โอ้ยมันก็คือโอนโตนโอนโตนโอนโตนว่าหนังอึกตึงตึงว่ามีการ
ขึ้นมาเรื่อยๆ กันใส่หม่องเก่าแล้วสิมากินบ่ เราเก็บปากแล้ว
จัก
ตะเกา อย่านะป่าบ่เอาเด้อป่า มาเอาเองเด้อหยา
บ่ไปให้ดิติ
บ่ให้เด้ เอาหม่องเก่าเนี่ยแหละนะ
นั่นละ
อาเทียเรามากิน อาเทียตัวไม่ลงมา
ยามได้กินดูแล้ว จ้างก็บ่ได้กูดอกสิว่าเด้เนาะ ไป
นี่เป็นไดนี่
มันได้ตึงมันได้กิน
เอ้ย
เสียนี้
ก็ลองได้ ลองได้ไม่เสียหาย
เนี่ย
เอาก็อยู่ตื่น
บ่ลงเลิกเนาะ
ดิเอาไม้กัน มันตัวนั้น
ใส่ในดึง
อันนี้ดึงอันนี้ดึง นี่ พี่น้อง บ่แบะบ่แบะอยู่นี่ เอา
โอ้ยหลุดมัน
นั่นแม่อุ้ยอุ้ยบุ้ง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 
เขาก็กิน
เอ้ยพี่น้อง
ยามันไว้โหดเท่านี่
มันบ่ทันได้กิน
ว่าได้กินเลิกเอาไหม
ดึงลงแม่
ไปจาดมันแห้งก็ตื่นตัว นี่ได้พี่น้องหาเบิ่งใหม่กัน
โอ้ยกินข้าวหูข้าไม่
เออมันกินโลดมันสิ
กินข้าวไม่
เอาไม้ออกกันนะ
มันดึงลงไปเลย
ที ดึงไม้ออกเออปล่อยมันกินอยู่หันละ มาหินี่
มา มาเบิ่ง กินข้าวไม่ อันนี้เด้กินบ่
บ่ทันได้กิน นั่น กินเยี่ยหมด
คือบ่ลากลงไป เยี่ยมตัวนี้จะมากมึนแท้
นั่นได้น้ำบกลงแล้ว
ใส่
นั่น นั่นลงไปแล้ว
ลงไปแล้วเดี๋ยวเรา
มันตื่นวะ
ไปกินดอก
ฮะเบิ่งตรงนี้พี่น้องเอ้ย
นี่ ทุ่งยางอีกวะ
นี่จะว่าเถอะ
ดึงแล้วพี่น้องดึงดึงดึง
เห็นว่ามันกันนะ ถุงหิวถุงปุ๋ย เอาบกลงไปแล้ว
เอา ปาดดึงแห้งเลย
แต่จกน้ำบ่
บ่
สิหลุดบ่ ขอดนี้บ่เอาดังบ่ดีเข่งอีก เนาะพี่น้องเอ้ยอย่ามันหลุด โอ้โหตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวนี้
ตึง
อุ้ยตัวตึง
ตึง โอ้ยจะดึงจะดึง ดึงจะดึงจะดึงโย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 
เอาเฉพาะมันดินแห้ง
เอามาสิกันนะ
พอมันดินแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
มันดึงแห้ง
มันครับพี่น้องมันนี่
เอาหยุ่งกันเลยพี่
สามตัว จังหวานั่นละที่เขาว่าอย่ามันยุงครับ
เอา
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
อุ้ย
มันมวนแห้งเถอะ นี่สามตัวพี่น้อง
เอาวีบูโปไป
โอ้ย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเด้อ
น่าอยู่น่ากินคือเก่าแล้ว
แม่น
ไปสืบเบิ่งอีกครับบัดนี้
วีบูกับผ้าแนวผ้าหากิน เป็นไดนี่ไอ้ปุ้ยใส่ดิ
ใช่แม่น
ดึงบ่
จักว่า พาได้ดึงหรือมั้ง
เอาอันนั้นมากันนะ
โดดซ้ำ
พี่น้อง แม่วันศิลป์เอาลงไปหยาดข้ามือแม่วันศิลป์เลย เอาไม้แย่ลงไปนี่ ลูกนี่แหละ เป็นได นั่นนั่นนั่นดึงดิพี่น้อง
ปล่อยไปหันเลย
ดึงแล้ว นั่นนั่นดึงแล้ว ดึงมันมุดลงไป เสียงหยังโอ้ยเสียงอยู่ในคุ น้ำขึ้นน้ำลงอยู่พี่น้อง เบิ่งหูนั่นกันเป็นได ผีกันเด้อพี่น้อง หูผีกัน นั่นสิตื่นบ่ เป็นไดนี่ กินบ่
แค่จะกิน
บ่ทันกินพี่น้อง นั่นหูหนึ่งแม่นบ่
แม่
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องบ่เห็นดอกเห็นแต่แมง บ่ติด ไอ้ปูไม่ทางพี่
แม่งเอาใหม่นั่นนี่
ฮะ
เอาใหม่แล้วครับ
นี่ว่าสิกินละนอนนี่นอน
อันนี้กินปล่อยมันจะเกิน มันสิบายมัน มันสิกิน กิโลแหน่
ว่าท่านกินอีหลี
ไปพี่น้องบาทนี่ โอ้จนคำมืดเปิดตาครับ อิสานสตอรี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไง
เออไปหาเจอกัน
ว่าบรรลุบ่ได้นี่ เจอแหลมแท้ๆ
บู ไปยักตัวเฮา
เสียมันยังบ่ย่านเลยสาม
สามเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับสามตัวสามตัว
เอาอยู่หากินกลางคืนก็บ่เว้นพี่น้อง
ฮะ
ต้องบอกให้อันเจ้าของเล่าอันข้าง
หมอไว้เด้อ
หมอรัด ได้อยู่ดอกเด้อยาเอาไปให้นี่ให้ยาสอนอยู่ใกล้ๆพี่น้อง ไปฮะ
จังไดจังเบิ่งใหม่พี่น้อง
อุ้ยไผเอา ฝนตกลิ้นแล้วพี่น้อง ยามมื้อเช้า มื้อคืนว่าสิไปยามเบ็ดก็บ่ได้ไปพี่น้องฝนลิ้น ยามมื้อเช้าก็ลิ้นบ่เซาแสะๆอยู่สัตว์นี่ จังได๋ล่ะปุ้ย พยายามจะเข้าเนาะ คือสิไปยามเลยบ่ได้พาพี่พาน้องไปให้จังได ได้ฝน หยุดจังหน่อยกันเด้อพี่น้องสิพาไปยามยามมื้อเช้าจ้า ฝนลิ้น สองอันบ่
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนึงครับพี่น้องตอนสิวเสาร์เด้อมื้อคืนบ่ได้มาครับมาลองเบิ่งยามมื้อเช้าพี่น้อง โอ้บ่ถึกซ้ำพี่น้องเอ้ย
วินอีกแล้วไอ้ปุ้ย
วีนี้แล้วลังนี้มามึนครับ
มึนคักมึนแหน่เดี๋ยวเจอแหลม ไปลงไปบัดนี้
เดี๋ยวปูนี่ก่อนพี่น้อง
พี่น้อง เป็นสีจำๆสองอันอยู่
โอ้
ฮะ
บ่ถึก
ถึก อยู่เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
กันเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่ยุ่นบ่ บ่แน่ใจถุงยาง นาน ถืออยู่ดอกพี่น้อง ทางนั้นก็มีหูเด้ หูใหม่อยู่ หูที่เฮาใส่แหละพี่น้องมันลองใหม่เมื่อคืนนี่มันดึงแล้วดึงอีก
ว่าเราก็ได้สามตัว
ได้สาม แต่ไปให้เจ้าของเพิ่นนำพี่น้อง พอได้ออมน้อยปุ้ย ไอ้สามสี่ตัวนี้ล่ะพี่น้อง ตัวนั้นก็จำคือกันนะว่ามันสินั่นบ่มีเท่านี้ล่ะมี12หลังจ้ะหมดๆอยู่บ่ไอ้ปุ้ย
อยู่
อยู่ โอ้นั่นพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เอามันเกี่ยวจั่งใดอะปุ้ย เกี่ยวเบ็ดบ่
เกี่ยวเบ็ด
เป็นได้ห้าตัวพี่น้อง หมดยามมื้อเช้าก็ได้ อีกสอง
นะ เกี่ยวเบ็ด
เป็นห้า
เป็นหาเด้อพี่น้องเด้อ
วางลงโลดเด้อปุ้ยยังไงเราก็ได้ตัด
อ๋อ
นั่นอยู่ดีอะ พันอันนี้เข้า จั่งใดก็ได้หาตัวเท่านี้ล่ะพี่น้องเบ็ด12หลัง บ่ได้ก็อีกหลายอยู่ สิได้เอาอันแหลมละบัดนี้ สิมา แทงเอาดอกพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้ ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยมาตลอดเด้อจ้ะ อีสานสตอรี่มื้อนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่สตอรี่หน้าเด้อพี่น้องหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
ได้เจ็ดตัวโอ้ได้เจ็ดตัวพะนะได้ห้าตัวพี่น้องยามมื้อเช้า อีกสองยาม ตอนแลงสามเป็นห้าพี่น้อง